ไม่ทันซะแล้ว
ไม่รู้เขาทำยังไงเปิด
ฮะ
เขาทอดแขนแล้วเปิดกว้างมากเลยเราทำไม่เป็น เขาไม่สอนด้วยแล้วเขาต้องเรียนยังไง
ไม่รู้สึกที่ผมเคยเรียนนะ นับคนนับ กี่ข้อไม่รู้ ผมก็ทำไม่ได้แล้วเขานับกันไม่รู้กี่ข้อพอถึงอยู่ๆโอ้
โล อู้ได้เยอะได้เยอะรอบนี้ก็ได้เยอะอยู่บางเออ
บุเล่เด้อ
พ่ออย่าเอาแขนมาบัง ตกปลาน้ำทะเลจ้า
ปักเป้าได้ทุกรอบ
ปลากระปักปลากระเป้านี่ได้ทุกรอบ
โอ้เยอะอีกต่างหากป้ารอบนี้
เยอะเหรอ
เลยเสียเสียดมีด้วยอ่ะ
ตีเสียเข้าด้วย
เสียดเข้าด้วยรู้สึกว่าเจ็บเมื่อวานนี้เยอะมากเลยเมื่อวานเยอะมากเลย
เฮ้ย ตีเสียดนะ
ครับเจ็บมากเลยที่แขน
โอ้
เอาขึ้นมาแล้วเจ็บมากเลย
อันตรายตีเสียดมันแทงเจ็บ
ไหนอ่ะมันเป็นตัวแบบไหนอ่ะ
นี่เดี๋ยวดู ปลาสีเสียด
อ๋อ
เห็นเจ็บเมื่อกี้นี่เห็นโดนเมื่อกี้
ทำปลาเค็มอ่ะ
อ๋อ มีรอบที่สองค่ะ เกือบได้เท่ากันกับเหล็กเดียวนะ3 บาทก็ได้4-5 โลแล้วบางเออ <laughs> เหมือนปลากระปักเป้า
นั่น มันเขียว
โอ้นั่นเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
พวกบักเอาได้สองเลยวันนี้
สามอยู่ครับ
สาม
น่าจะสามเมื่อกี้
หนูนี่ตัวใหญ่เนี่ย
สี่เลยอ่ะ
สี่
สี่ตัวเลยรอบนี้ อันไหนที่ไม่ต้องการนั้นเยอะ <laughs> สี่ตัวเลยปลาปักกระเป้า
เข้าฝูงเลย
<laughs> รอบนี้รู้สึกได้น้อยกว่ารอบก่อนเนาะ
น้อยกว่า ขายเป้า
นั่นเลย พองแล้วนั้น
ใครจะซื้อขายเป้า
ขายกระเป๋าขายกระเป๋าโน่พองแล้ว
อืม
พองกลมแล้วลูกนั้น
ได้ค่ะ
วันนี้เอา4 โลพอ
แล้วบอก
ไปทำเดี๋ยวเมียด่าเอง
<laughs>
ถ้าจะกินก็แบ่งได้นะครับ
เอาเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ ขอบคุณมากเลยบางเอ้ยขอบคุณมากๆเลยลีกีเราลุยเลยวันนี้
ขอบคุณมากเลย
<laughs> มี นนฟองแล้ว
ว่า เราแค่ทอดแห แค่ออกแรง
นี่นะ
ขายไม่ขาย